ได้ยินเลยครับ พร้อมครับ เป็นไรฮะ โค้งสุดท้ายเนี่ยก็ก็ตอนนี้ก็ หัวหน้าพรรคแล้วก็ ประธานยุทธศาสตร์พรรคก็ลงพื้นที่ทุกวันนะครับแล้วก็มีปราศัยใหญ่นะครับแล้วก็ ในโค้งสุดท้ายเนี่ย ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคก็จะมีแคมเปญออกมานะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ทีมที่คิดเนี่ยเป็นเป็นมืออาชีพมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสื่อสารที่เป็นคลิปต่างๆเนี่ยในเรื่องนโยบายของโค้งสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าจะสามารถที่จะ เอาชนะใจพี่น้องประชาชนได้นะครับ และก็จากการที่ได้เราลงลงพื้นที่กับกับท่านพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย จะเห็นได้ความนิยมของ ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันสูงจริงๆนะครับ แม้ว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าพรรคพีรพันธ์หรือเลขาขิงแล้วก็ท่านอนุชาก็บอกว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่เป็นแบบนี้ในพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับเพราะว่า บางพื้นที่ที่เราแห่รถไปเนี่ย เราไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบ้านพอเห็นปั๊บเนี่ยออกมาสิบบ้านก็มีเก้าบ้านเก้าหลังนะครับที่ออกมาต้อนรับพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในโซนภาคใต้เนี่ยความนิยมของท่านเนี่ยสูงสูงจริงๆนะครับและผมเชื่อว่า วันนี้ต้องขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เลือกสสเขตทุกเขตของรวมไทยสร้างชาตินะครับเพื่อให้สสเขตเนี่ยมาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้เลือกหมายเลขยี่สิบสองคือเลือกพรรคนะครับครับ
ส่วนการหาเสียงในภาคอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าไม่มีการกำหนดลง
ภาคอื่นก็
แต่ละเลย
ที่ที่ผ่านมาก็เราก็ลงไปเกือบทุกภาคแล้วนะครับแต่ว่า ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย ก็จะเน้นในยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับเช่นวันที่ พรุ่งนี้ก็ไปที่สุราษฎร์นะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็ไป ภูเก็ตพังงากระบี่แล้ววันที่แปดก็นราธิวาสนะครับแล้วก็ วันที่สิบเอ็ด ก็นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มาปิดที่กรุงเทพมหานคร นะครับ
หลังจากนี้คือเราจะเน้นยุทธศาสตร์จุดที่เรามั่นใจว่าเราจะได้สสแล้วก็เสียงมากที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ คือวันนี้เนี่ยเราก็ประเมินหลายพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าบางพื้นที่เนี่ยเราโฟกัสแล้วว่า คะแนนของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ผู้สมัครเองก็ ลงพื้นที่กันอย่างหนักนะครับ คือ ผมคิดว่าผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ขยันนะครับแล้วก็มีการเปิด อย่างโซนภาคใต้นี่มีการเปิดเวทีย่อยตลอดนะครับปราศัย หนึ่งพัน คนเวทีละ หนึ่งพัน นะฮะเขาก็เขาก็ปราศัยอยู่แล้วทุกวันเลยตอนนี้นะครับ
เมื่อวานที่คุณทักษิณออกมาโพสต์เฟซอะค่ะเหมือนกับเรื่องของการ การเลี้ยงหลานการสร้างคะแนนนิยมช่วงใกล้เลือกตั้งหรือว่ามีนัยยะทางการเมือง
ผมคิดว่าตรงนี้ก็ ก็คงมีส่วน มีนัยยะทางการเมืองบ้างนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ จริงๆท่านก็ออกมาพูดหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่า แต่ว่าถ้าเรามองในมุมของ ของพรรคผมเองเนี่ยผมคิดว่าการที่ท่านออกมามาพูดบ่อยๆมันยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดถึงพลเอกประยุทธ์มากขึ้น คิดถึงพี่ตู่มากขึ้น นะครับ ผมเชื่อว่า ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศทราบนะครับว่า เจ็ดแปด ปีเนี่ย พลเอกประยุทธ์เข้ามาแล้วทำอะไรไปบ้างนะครับ ถ้ามีการ ออกมาอีกฝั่งออกมาพูดบ่อยๆเป็นเป็นคนที่มี เป็นมีปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าทำให้ประชาชนจะนึกถึงพลเอกประยุทธ์มากขึ้นแล้วก็ ก็มีก็ผมเชื่อว่าจะส่งผลต่อการเลือกตั้งเช่นเดียวกันในมุมบวกนะครับครับ
หมายหมายความว่าจะทำให้เกิดการโหวตเชิงยุทธศาสตร์ให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเทใจมาเลือกลุงตู่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วผมเคยบอกเสมอนะครับว่าการเมืองเนี่ยมันจะบีบมาเหลือสองฝ่ายนะครับ คือฝ่ายที่เลือกพลเอกประยุทธ์กับฝ่ายที่เลือกเพื่อไทยนะครับส่วน ฝั่งที่เลือก ภูมิใจไทยฝั่งที่เลือกก้าวไกลเนี่ยเขาตัดสินใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ประชาชนทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีเขาจะตัดสินใจสองฝั่งก็คือฝั่งพลเอกประยุทธ์กับฝั่งเพื่อไทยมันบีบมาสองฝั่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ท่าน ออกมาบ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าทำให้การตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญก็คือวันนี้เรามี พลังที่อยู่เงียบๆอยู่เยอะนะครับผมเชื่อว่าพลังเงียบเหล่านี้ต้องออกมาช่วยพลเอกประยุทธ์นะครับเพื่อให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ทำงานต่อนะครับผมยังนึกไม่ออกนะครับว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ย ประเทศจะไปสู่จุดไหนเพราะว่า หลายคนก็ไม่ได้มีประสบการณ์นะครับในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยแล้วผมคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ พลเอกประยุทธ์ทำมาเนี่ยมัน วันนี้บ้านเมืองผมคิดว่าคนไทยมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนะต่างชาติก็ก็ชื่นชมประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นคือ ผมเองอยากให้บ้านเมืองได้ไปต่ออย่างอย่างมั่นคงนะฮะครับ
คิดว่าการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณตอนนี้อะค่ะเป็นผลบวกหรือลบต่อพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติ
ผมก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่า มันจะทำให้คนไทยทั้งประเทศคิดถึงพลเอกประยุทธ์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นผลบวกนะฮะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วผมคิดผมคิดว่าพี่น้องคนไทยทุกคนก็ทราบนะครับว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยมันมันถูกกลไกมันถูกปกคลุมด้วยอะไรนะครับผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ไอ้พรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องไปมองว่าใช่หรือไม่นะครับแต่ว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยคือมาตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแน่นอนนะครับ
คิดคิดว่าทักษิณ จะได้กลับ
ก็ไม่ได้มีใครห้ามเหมือนที่เขาบอกนะท่านก็กลับได้ทุกเวลาแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปิดด้วยปิดด้วย